สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ในเรื่องงานและเรื่องเงินนะครับ ชัดเจนนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวใหญ่ สามดวงเกี่ยวพันกัน ซึ่งเข้าไปอยู่ในมุมที่ ดีโอเค ก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตา ตามบุญตามกรรมนะ ที่ว่าดีดีทุกคนแต่ดีไม่เท่ากัน แล้วแต่ดวงกำเนิดแล้วแต่การเติบโตมาแล้วแต่ฐานะอาชีพนะครับ แต่แนวโน้มของชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหมด จะโชคดีโชคใหญ่ในเรื่องเงินและงานนะจ๊ะ อ่ะไป ติดตามกันได้เลยครับ ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาเดือนกันยายนชาวลัคนาราศีพฤษภรูปดวงรูปดาวกระจายตัวสวยดีนะครับ ตำแหน่งค่อนข้างดูดีและโอเค เดี๋ยวเราจะไปทีละดวงทีละดาวกันนะครับ เริ่มต้นที่ดวงแรกก็คือดาวพระพุธครับ ยกวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ดาวพุธเป็นดาวการเงินของท่านสำคัญไหมสำคัญ ดาวพุธก่อนหน้านั้นก่อน สิบเอ็ด กันยาดาวพุธนั้นเป็นตำแหน่งที่ก็ถือว่าดี มหาจักร อุจจวิราช ราชโชค สามตำแหน่งเลยนะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงนะ อุจจวิราช ราชโชค ฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าเนี่ยถือว่าดีเพราะได้ถึงสามตำแหน่งเลยในการที่ดาวพุธ สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ สิบเอ็ด กันยาดาวพระพุธยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่ง ดีขึ้นอีก หนึ่งสเต็ป พอเข้าสู่ราศีกันแล้วเนี่ย ก็จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แถมยังมีตำแหน่งมหาอุดพ่วงเข้าไปด้วย อันนี้สามตำแหน่ง แต่อันนี้สองตำแหน่ง แต่เป็นสองตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เกษตรคือความมั่นคง มหาอุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ เห็นไหมมั่นคงยิ่งใหญ่ อันนี้คือมันโดดเด่นผาดโผน ได้ง่ายๆได้ฟุกๆนี่แต่อันเนี้ยมั่นคงชัดเจนยิ่งใหญ่ นะครับ เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนราศีกันและราศีมิถุน คือภพการเงินแล้วก็ภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ การลงทุน ความสุขสนุกสนาน เนี่ยดาวพุธโคจรเข้ามาก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งที่ใช่สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็ดีเรื่องอะไรเรื่องเงิน ดาวการเงินเป็นเกษตรแปลว่าการเงินมั่นคง ดาวปุตตะเป็นเกษตรก็แปลว่าเรื่องใหม่ๆสิ่งที่จะทำใหม่ๆโครงการหรืออะไรเงี้ยมั่นคงรวมทั้งถ้าเป็นบุคคลก็หมายถึงบุตรบริวารลูกหลานลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา เรื่องเหล่านี้ก็จะดีทั้งหมด ชัดเจน นะครับนี่ดวงแรกที่ยกก็ถือว่าเข้าสู่จุดดีของดวงชะตา เรื่องเงินและเรื่อง เริ่มต้นการโครงการอะไรใหม่ๆลักษณะแบบนี้นะดีทั้งคู่นะทั้งเกษตรก็แปลว่ามั่นคงทั้งอุดก็แปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ ถัดไป ดาวพระอังคารเนี่ย อังคารย้ายเข้าสู่ราศีตุลภพอริอ่าทีเนี้ยอธิบายกันยาว อังคารอยู่ในราศีตุลเนี่ยเป็นประ คำว่าประก็คืออยู่ตรงข้ามกับเกษตร เห็นไหมอย่างเช่นดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ที่ราศี กันย์ถ้าดาวพุธไปอยู่ราศีมีนฝั่งตรงข้ามก็จะกลายเป็นประ แปลว่าไม่มั่นคงก็ตัวเราไปอยู่บ้านเขาอะ ไม่ใช่เจ้าของบ้าน นะความมั่นคงมีไหมไม่มี กำลังลดน้อยถอยลงถูกไหม อ่าเราจะไปยิ่งใหญ่เราจะไปหยิบนู่นหยิบนี่บ้านคนอื่นเขาได้ไหมไม่ได้อยู่แบบ เจียมเนื้อเจียมตนเนี่ยดาวอังคารอยู่ในราศีตุลเช่นเดียวกันครับได้ตำแหน่งปะรักเกษตรหรือว่าประ แต่บังเอิญ เรือนนี้เขาเรียกว่าเรือนของดาวพระศุกร์ ราศีตุลเนี่ยเป็นบ้านของดาวพระศุกร์ ฉะนั้นอังคารกับศุกร์เขาเป็นคู่มิตรกัน ไปอยู่บ้านเพื่อน ก็คือไม่ต้องไปขยันอะไรมาก ไปอยู่แบบสบายๆอันนี้คือต่อที่หนึ่งเพราะมันเป็นบ้านของดาวศุกร์ ต่อที่สอง ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม อยู่ในราศีตุลแม่ธาตุลม นี่คือตำแหน่งที่ดีอีกตำแหน่งหนึ่ง เขาเรียกว่าดาวถูกธาตุ คำว่าดาวถูกธาตุแปลว่าอยู่สบายเห็นไหม อังคารนั้นไซเปรียบเสมือนความมุ่งมั่นตั้งใจความกล้าความแข็งขยัน เป็นประแปลว่าไม่ขยัน ถูกต้อง เป็นประแปลว่าไม่แข็ง หมายถึงไม่ก้าวแข็งอะนะ เออไม่ไม่กล้าแข็งอะกล้าแข็งขยัน ก็คือความโดดอังคารคือเทพสงคราม ฉะนั้น ความกล้าความแข็งความขยันเนี่ย เห็นไหมความเข้มแข็งมุ่งมั่นชัดเจน เนี่ยคืออังคารเด่น แต่พอดาวอังคารมาเป็นประตรงนี้เป็นไง อ่อนลง แต่อ่อนลงไปในทิศทางไหน อ่อนลงไปในทิศทางที่ดี ไม่ต้องขยันก็โชคดีใช้คำนี้ เพราะมันถูกธาตุ มันอยู่ในธาตุลมธาตุเดียวกับเขา มันอยู่ในเรือนดาวพระศุกร์เรือนคู่มิตรของเขา ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาไงเห็นไหม เมื่ออยู่อย่างนี้อยู่สบายต้องขยันไหมก็ไม่ต้องไง ฉะนั้นก็ถือจังหวะเป็นการพักผ่อนของดาวอังคารครับ การอยู่บ้านตัวเองก็คืออยู่บ้านตัวเองมีความสุขตามอัตภาพ มีความภูมิใจมีความมั่นคงเพราะอยู่บ้านตัวเองเรามีบ้านเป็นของตัวเอง มันก็มีความอบอุ่นใจมีความภูมิใจใช่ไหม แต่การที่ไปอยู่ ในที่ที่ถูกทาสเนี่ยเปรียบเสมือนเราไปตามรีสอร์ท ไปตามโรงแรมอ่ะ เราไม่ใช่เจ้าของ ไปแค่ไปพักผ่อนไปนอนชั่วคราว แต่อยู่ดีไหม ดูอยู่ดีอยู่สบายนึกภาพรีสอร์ทริมทะเลเลย เข้าใจไหม เปิดหน้าต่างมาเห็นวิวทะเล สามร้อยหกสิบองศานี่เห็นไหมเออ คือมันอยู่สบายอ่ะ เนี่ยให้ให้นึกภาพแบบนี้ดาวอังคารที่อยู่ในราศีตุลอ่ะคืออยู่ในถูกที่ อยู่ในที่ที่สบาย ก็ อังคารคือความกล้าแข็งขยัน ทหารเวลาเขาไปรบก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนลำบากลำบนนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่ป่าอยู่เขา ประชนอันตรายถูกไหม อ่ะแต่เวลาพักร้อนอ่ะ จะต้องไปกางเต็นท์ตากน้ำตากฝนกันเหรอใช่ไหมว่าเวลาพักร้อนเขาก็ไปพัก เขาก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มันเป็นไง รีแลกซ์สุขสบายก็เนี่ยอังคารตอนนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละ นะครับและตำแหน่งนี้ตำแหน่งดี ต่อที่สามเออต่อที่สามอังคารอยู่ในราอยู่ในภพอริ อยู่ในภพอริหนึ่งอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่อริอันนั้นดีอีกแล้ว นะ อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอันนี้ไม่สวยปัตตนิอริแปลว่าอะไร คู่เป็นอริ ก็อาจจะมีปัญหา ขัดแย้งกับคู่ของท่านซึ่งคู่ของท่านจะเป็นคู่รัก คู่ชีวิตคู่ค้าหุ้นส่วนได้ทั้งนั้นแหละ มีความขัดแย้งติดขัด แต่ ความมุ่งหวังตั้งใจอ่ะ มันไปในทิศทางที่ดี มันไม่ใช่ทะเลาะกันเพราะขัดผลประโยชน์หรือว่าต้องการแตกหักแต่มันอาจจะมีปากเสียงเห็นไม่ตรงกันในแง่ของการที่ ต้องการให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าดาวอังคารนั้นไซอยู่ในภพอริชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นราศีที่ถูกจัดเป็นประเภทปัสสาวะราศีหรือว่าราศีสัตว์สี่เท้า ปัสสาวะมีพระเคราะห์ พุ่มสุกเกาะพระจันทร์ศูนย์ เรือนดีทวีคูณกรรมกูลอริเขาดาวอังคารอยู่ในภพอริได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่าสมบูรณ์ นั้นดีไง เนี่ย ถูกธาตุ เรือนคู่มิตร อุดมเกณฑ์ สามต่อครับ เนี่ยสามต่อใครบอกดาวอังคารเข้าเรือนอริแย่ พระโธ ไอ้แย่มันตามความหมายแหละอังคารอยู่เรือนอริแล้วก็เป็นประโอเค ก็เป็นประอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าอริไม่เข้มแข็งก็ได้ใช่ไหมมันก็เนี่ยมันมันมันต้องเรียกว่าปฏิเสธซ้อนปฏิเสธอ่ะเออ มันเป็นลักษณะแบบนี้ดีกับดีเป็นเสีย เสียเป็นเสียกับดีอะไรลักษณะแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าเสียเสียกับเสียจนได้ดี แต่มุมเนี้ยมันมีมุมดีทั้งสามมุมนะคู่ธาตุเรือนธาตุคู่มิตร อุดมเกณฑ์ ชัดเจนดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ และอุดมเกณฑ์แบบไม่เหนื่อยด้วยเพราะดาวอังคารมันเป็นประไง มันไม่เหนื่อย แต่ให้ผลดีอุดมสมบูรณ์ นี่เป็นลักษณะแบบนี้แต่อาจจะมีการ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน การจัดการอะไรต่างๆบริหารอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อยๆพูดค่อยๆจา นะจ๊ะ ถัดมาครับวันเดียวสิบสามกันยาดาวพระเกศย้ายมาทับลัคนาเอาแล้ว ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึงตัว จะกลัวอะไรนี่ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือดาวพระเกศโคจรมาเจอกับลัคนาของท่านแล้วยังมีดาวจันทร์กับดาวมฤตยูร่วมด้วยเนี่ย อันนี้แหละ คุณก็จะ อันในแง่จิตใจก่อน คุณจะมีความรู้สึกแปลกๆ คนทั่วไปอาจจะแบบเหมือนกับฝันเรื่องแปลกๆ แต่ถ้าคนที่มีความเชื่อหรือว่า ถามตัวเองดูตัวเองมีเรื่องลางสังหรณ์พิเศษไหม เป็นคนที่หูไวตาไวเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นไหม ถ้าเดิมเป็นเช่นนั้น ดาวเกตโคจรมาเจอลัคนาโคจรมาเจอดาวจันทร์โคจรมาเจอดาวมฤตยู อันนี้พรั่งพรูเลยนะ นะจากที่เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น ที่ผ่านมาอาจจะเห็นแวบๆคราวนี้แหละ เต็มจอ iMac เลย <laughs> นะ อาจจะคิดฟุ้งซ่านก็ได้ตีความแบบนี้อาจผมตีความทั้งดีทั้งร้ายเลยนะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะดาวเกตทับลัคนา เป็นช่วงคิดฟุ้งซ่าน อ่าอันนี้ก็คือเตือนให้ระวังไว้ก่อน บางทีอาจจะคิดมันหรือมันมีเหตุให้คิด เช่นอยู่ๆก็เห็นนู่นเห็นนี่ ซึ่งอาจจะคิดไปเองคนเดียวก็ได้ ฟุ้งไปคนเดียวก็ได้ หรือมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช่อันเนี้ยคือตัวเราเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ดีมีเซนส์จิตสัมผัสอะไรดีอยู่แล้ว เห็นมาบ่อยๆแล้วแต่ครั้งเนี้ยมันจะแรงอันนั้นก็ว่ากันไป แต่คนธรรมดาทั่วไป ผมอาจจะต้องแนะนำในเรื่องของการสงบจิตสงบใจมีสมาธิ ไม่ใช่ว่าต้องไปนั่งสมาธินะมีสมาธิ ตั้งอกตั้งใจทำอะไรเช็คให้แน่นอน หูมันจะไวตามันจะไวจมูกมันจะไว นั่งนั่งอยู่กินข้าวอยู่เอ้ยได้กลิ่นธูปอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเอออยู่ๆเอ๊ะเหม็นควันธูป อยู่ๆเอ๊ะตาหางตาอะไรอย่างเงี้ยแวบๆผมไม่ได้บอกว่าจะเห็นเห็นเรื่องเห็นเรื่องผีวิญญาณอะไรอย่างงี้นะ แต่มันจะมีความรู้สึกแปลกๆลางสังหรณ์แปลกๆ ซึ่งตรงนี้เป็นไปได้ที่อาจจะคิดฟุ้งซ่านไปเองก็ได้ ท่านก็ต้องไประมัดระวัง ถึงได้บอกว่าพยายามมีสมาธิเห็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามเฮ้ยเอาให้แน่ใจ อะไรที่มันเป็น แวบๆมืดๆสลัวๆเอาให้แน่ใจ ผมยังเคยเลยนะปิดไฟลงไปข้างล่างอ่ะ ลงไปชั้นล่างอ่ะ ลืมเอาผ้าเช็ดตัว คุมเก้าอี้ไว้เก้าอี้หัวสูงเลยนะมีเบาะแบบหมอนรองหัว นะแล้วเอาผ้าเช็ดตัวคุมไปโอ้โห นึกว่ามีผู้หญิงที่ไหนมานั่งอยู่บนโต๊ะ อยู่บนเก้าอี้ <laughs> ที่ไหนได้ผ้าเช็ดตัวมันคุมไงมันก็เหมือนแบบผมอ่ะแต่ตอนนั้นมันก็คือ เอาตรงก็คือมันแวบแรกมันเห็นเป็นเป็นเป็นผู้หญิงนั่ง แต่พอพอแบบสักสามวินาทีห้าวินาทีมันถึงจะเอ๊ะ เอ่ยผ้าเช็ดตัว <laughs> ก็เป็นได้เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่างั้น ข้อเสียก็คือเอ้ยมันเรื่องฟุ้งซ่านอันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับ และเมื่อคุณฟุ้งซ่านแบบนี้ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะ เวลาใครพูดอะไรมันจะแบบหลวมตัว เข้าใจไหมเฮ้ยมันจะเชื่อมีคนมาทักยิ่งแบบ มีความคิดเชื่อในเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่แล้วพอมีคนทักนู่นทักนี่เอ้ย ชวนทำนู่นทำนี่ให้เสียเงินเสียทองอะไรไปอีกก็ได้ อันนี้ก็คือฝากไว้นะครับฝากไว้ให้ให้ให้พิจารณาแล้วกันนะจ๊ะ แต่ข้อดีของเกตทับลักษณ์ก็มันก็คือทำให้เรามีความรู้สึกสัมผัสเซนส์อะไรดีขึ้น ถัดมาดาวศุกร์ครับดาวประจำตัวของท่านย้ายเข้าสู่ภพที่สี่ของดวงชะตาเจอกับดาวอาทิตย์นี่ก็ เรียกว่าเป็นคู่สมพลน่ะ นะก็ถือว่าตำแหน่งนี้โอเค ตำแหน่งนี้ดีนะแต่ก็อาจจะมีเรื่องของ เจอกับ ภาระหนักหน่วงสักนิดนึงเรียกว่ามันมีโอกาสดีในดวงชะตาแล้วก็มีเรื่องที่ต้อง แก้ไขปัญหาไปด้วยนะครับเหนื่อยหน่อย แต่ดีสำเร็จครับ นะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนราศีสิงห์ก็ถือว่าดีนะมีดาวอาทิตย์รอรับอยู่นะครับ ถัดมาก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ไปแล้วไปอยู่กับดาวพุธแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ภพที่ห้าเรียกว่าภพปุตตะของดวงชะตา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปอยู่ในภพปุตตะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและมีดาวพุธมารองรับซึ่งอันนี้ก็คู่งานคู่วิชาการ อาทิตย์ก็คือเกียรติยศศักดิ์ศรี งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ โอกาสใหม่ๆ รางวัลใหม่ๆเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกันแล้วไปเจอดาวพุธที่เข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตามพาดหัวเนี่ย จริงๆมันไปเมื่อเดือนสิงหาแล้วแต่อันเนี้ยกันยายนเนี่ย มันคือทำงาน ยาวๆแล้วก็คือดาวราหูกับดาวพระเสาร์ ดาวราหูนี่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือการงานของท่านซึ่งไม่ต้องห่วงนับจากนี้ไปหนึ่งปีครึ่งการงานดีมีความมั่นคง ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญรุ่งเรืองความเป็นมงคลเข้าสู่เรือนการงานก็แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่เรือนการงานและงานก็มั่นคง และบังเอิญมันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เสาราหู ผิว่าจะดูโชคใหญ่ในชันษาพระราหูต้ององค์พระเสาลาเห็นไหมพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เสาและอสุราและว่าไว้ จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ขอให้ดังประสงค์ของท่านชาวลัคนาราศีพฤษภดีเรื่องไหนโชคใหญ่ของท่านดีเรื่องงานครับ ดีเรื่องงาน เมื่องานดีเงินดีตามมาเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นหนาเป็นดาวโชคลาภ ไปอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมแล้วก็ทำมุมตีโกนกันสวยๆงานดีเงินก็ต้องดีครับ สุดท้ายดาวพุธขยับเข้าสู่ราศีตุล นะดาวธาตุน้ำเข้าเรือนธาตุลมไปเจออังคารช่วงนี้อ่านอกจากจะต้องระมัดระวังจิตใจ ระมัดระวังสัมผัสทั้งหลายนะหูไวตาไวแล้ว ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะครับพุธกับอังคารมาเจอกันเนี่ย แต่ยังดีนะที่มันอยู่ในเรือนศุกร์ เรือนศุกร์อะคือเรือนอริคือซึ่งซึ่งเป็นเรือนเดียวกับดาวเจ้าเรือนของท่านคือดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนราศีพฤษภและดาวเจ้าเรือนราศีตุลไง ใช่ไหมงั้นดาวอังคารกับพุธเนี่ย อันเนี้ยเป็นคู่ปากเสียง เขาเรียกว่าคู่พูดตรงไงอังคารมันคืออะไรกล้าแข็งขยันใช่ไหมตรงไปตรงมากล้าพูด พุธคือคำพูดการสื่อสาร เมื่อรวมกับอังคารก็โหพูดเป็นไงพูดตรงพูดแรง และอยู่ในเรือนอริด้วย คือถ้าใครที่ทำงานที่จะต้อง แข่งขันต่อสู้ดีเบตด้วยคำพูด ใช้การเจรจาต่อรองเพื่อเอาชนะ เจรจาต่อรองเพื่อเอาชนะนะ ไม่ใช่เจรจาต่อรองเพื่อประนีประนอม หรือออดอ้อนนะ เจรจาต่อรองเพื่อเอาชนะเช่นบางคนอาจจะเป็นทนายความเป็นอะไรลักษณะแบบนี้หรือต้องไป สอบสัมภาษณ์หรือต้องไปลักษณะอย่างเงี้ยคือต้องพูดเพื่อให้เราได้ประโยชน์อย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าดี อ่า แล้วก็คือด้วยความตรงไปตรงมาแบบนี้แหละมันก็จะทำให้สำเร็จ ชัดเจนนะคือดาวมันมีทั้งทั้งจุดดีจุดเสียจุดเสียก็คือ อ่ะพุธอังคารเนี่ยนะหมอดูทั่วไปเขาบอกเฮ้ยปาก ปากสุนัข อังคารพุธเนี่ยปากสุนัข เนี่ยดวงผมเนี่ยดวงเดิมผมเนี่ย ดวงกำเนิดผมเนี่ยอังคารกับพุธอยู่ด้วยกัน นะ <laughs> เออจริงไหมล่ะ มันเป็นเรื่องของการพูดเพื่อเอาชนะ คือ อังคารพุธผมอยู่ด้วยกันก็จริงแต่ได้ตำแหน่งดี และอยู่ในเรือนดี เออมันต้องตีความแบบนี้ อันเนี้ยเรือนอลิอาจจะไม่ใช่เรือนดีแต่มันเป็นเรือนที่ต้องเอาชนะไงฉะนั้น อังคารพุธ หมายถึงต้องการพูดอย่างตรงไปตรงมาการพูดเพื่อเอาชนะ และอยู่ในเรือนอลิก็แปลว่าเอาชนะได้ แล้วมันอยู่ในเรือนสุข มันไม่ถึงขั้นจะต้องแบบ พูดจาสาดเสียเทเสียนะเพราะมันอยู่ในเรือนสุขแปลว่ามันก็ยังดูแบบดูมีศิลปะ สุขมันคือความสวยงามไงคือศิลปะไง หรือผลประโยชน์ ใช่ไหมงั้นการพูดแบบ เนี่ยมันอยู่ในเรือนสุขฉะนั้นมันเป็นการ ดีเบตเล่นเล่นสำนวนตีสำนวนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดถ้า ถ้าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสู้คดีความหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ได้เลย ตรงเลย พูดจาหักล้างตรงไปตรงมาเอาชนะ ด้วยความจริง ด้วยเหตุด้วยผล เนี่ยจะประสบความสำเร็จ นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแต่เนี่ยคือเรื่องงานเรื่องอะไรมันมันมามันมาทรงนี้อยู่แล้วนะดาวใหญ่มันมาทรงนี้แล้ว ไอ้ดาวเล็กๆดาวที่มันรายเดือนย้ายเนี่ยดาวพุธเนี่ยต้นเดือนมันก็ย้ายรอบนึงนะปลายเดือนย้ายอีกรอบเห็นไหม มันมันมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวประกอบ เป็นส่วนเสริม เป็นลักษณะแบบนี้เพราะคนเรามันต้องพูดทุกวัน มันต้องเดินทางทุกวันมันต้องนู่นต้องนี่ทุกวันเนี่ยมันก็เป็นดาวเล็กไง แต่ดาวใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นปีสองปีครึ่งหนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้มันกินเวลามันดี มันดีให้ยาวๆแล้วมันครอบคลุมทั้งดวง รายละเอียด ถ้าท่านอยากรู้สนใจในโหราศาสตร์นะครับเปิดคอร์สออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับวิชาโหราศาสตร์ไทยฉบับสมบูรณ์ เบื้องต้นและพยากรณ์สไตล์ปังสิบทิศเรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบ รายละเอียดคอร์สครับเรียนทุกวันอาทิตย์เก้าโมงถึงเที่ยงนะสอนสดแบบออนไลน์สัปดาห์ละครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet ใครไม่ว่างก็มีวิดีโอสอน ก็คือบันทึกวิดีโอการสอน บางคนอาจจะไม่ว่างทุกอาทิตย์อ่าก็ ขาดครั้งไหนก็ย้อนดูวิดีโอได้ตลอด ใครที่ไม่ขาดเรียนก็ได้ดูวิดีโอเหมือนกันเก็บบันทึกไว้ให้เหมือนกันนะครับ ไฟล์การสอน พี ดี เอฟ นะครับ หลักสูตรแปดเดือนเริ่มวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้แล้วนะอ่ารีบมาสมัครตอนนี้เริ่มมาถี่แล้วนะครับเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นปกติ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยหกเดือน แต่อันนี้เราเรียนกันแปดเดือนนะจ๊ะ อ่าคุ้มค่าเพราะเรียนเริ่มจากศูนย์จนทายดวงได้ เมื่อวานโทรมาถามบอกอาจารย์แล้วผมจะดูดวงตัวเองได้ไหมเนี่ยเรียนจบ ไม่ใช่แค่ดวงตัวเองดูดวงไหนก็ทายได้หมดนะครับ รับประกัน สนใจติดต่อสอบถามครับ ไลน์ Official Account นะครับ แอทโหราเก้าหนึ่งห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ นะสอนตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยตั้งแต่ นับวันเดือนปีเกิดจนถึง ทายดวงเลย นะครับทายดวงเป็นดวงได้เลย ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับอย่าลืมใส่กระดิ่งทุกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ ลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้โชคใหญ่เรื่องงานและเงินชัดเจนดูดีครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ